จบชีวิตง่ายดาย ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่อยากได้ของดีเจ๋ง ราคาไม่สูง และก็เท่มาก วันนี้แหละครับ พามาเจอแล้วกับ Rolling Square Rolling Square เนี่ยนะครับ เป็นแบรนด์จากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะฮะ มันยังมีความแบบออร์แกนิกมาก คอนเซปต์ในการออกแบบของเขาเนี่ย คือเขาเน้นถึงความ unique และก็ useful มันก็มาถึงสโลแกนของเขาก็คือว่า redesigning daily life การออกแบบชีวิตประจำวันแบบใหม่ เวลาที่จะคิด Product อะไรใหม่ๆเนี่ยเขาจะคำนึงถึง 3 สิ่งครับ นั่นก็คือ functionality premium quality แล้วก็ high end design ครับ รักโลกด้วย นี่อยู่ตรงหน้าผมแล้วแม่ง Product แรกนะครับ เป็น Product ที่เขา raise fund ใน Kickstarter นะ ได้ 63 ล้านบาท เป็นสายชาร์จโทรศัพท์ที่แม่งมีคนมาจองจะซื้อก่อนที่จะผลิตจริง ๆ นะฮะ มันคือตัวนี้พวก Incharge 6 นั่นเองนะครับ มีคนมัน 44,500 คนเข้ามา back โปรเจกต์นี้นะฮะ เขาเรียกว่าเป็น The Swiss Army Knife of Cables อ๋อโอ้โห ชื่อแบบว่านะ แกะดูเลยดีกว่า ว้าว มันออกแบบให้ใส่ keychain แบบนี้ครับ ตอนเขา raise fund นี่นะฮะ 60 กว่าล้านนะครับตัวเนี้ยปุ๊บแล้วมันมี magnetic ดูดเข้าไป เข้าไปอย่างนี้นะครับ คุณจะไม่ต้องไปขอยืมสายชาร์จโทรศัพท์ของเพื่อน อีกต่อไปไปไปหมดปัญหาครับ เพราะคุณจะมีสายชาร์จเป็นที่ห้อยพวงกุญแจแบบนี้เลยนะครับ หนังสือ Wired นะครับ บอกว่าเป็น world's smallest cable for charging and data transfer นะ ทั้งชาร์จได้แล้วก็ transfer ข้อมูลได้นะ แม่งพรีเมียมโคตรๆดูวัสดุตรงนี้ก็ใช้ดิฮะเนี่ยวัสดุเหล่านี้นี่ฮะแม่เหล็กดูสิ มันไม่ใช่แค่สายชาร์จธรรมดาฮะทำไมมันเจ๋งรู้ไหมเจ้าตัวนี้นะครับ บอกให้ฟังนะฮะว่ามันเป็น6 combination อ่ะ มันมี 4 ช่องก็จริงนะ แต่มันเป็น combination 6 แบบได้เพราะดูนี่ อันนี้เรารู้จักอยู่แล้ว นี่คือ USB-C นะครับ อันนี้คือ USB-A ก็จิ้ม basic ทั่วไปนะฮะ แต่ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนหัวตรงนี้ง่ายๆครับ ดึงออกมาปุ๊บ เป็น USB-C to USB-C แล้วดูอับจ้าธรรมดาที่ไหน แล้วถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนอีกเป็น Lightning USB-C ไป Lightning ดู iPhone นี่นะฮะ สายชาร์จ iPhone ทั่วไป Basic iPhone เลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยคุณก็นี่เลยครับปุ๊บ USB-A Basic เลยนี่ หรือถ้าเป็นที่ชาร์จสมัยใหม่หน่อยนะครับ ที่เป็น USB-C อีกข้างหนึ่งเป็น Lightning ก็เป็นอย่างนี้ ดูสิฮะ ไอตัว Lightning นี่นะ ไอเจ้าตัวน้อง Lightning เนี่ย มันยังทำงานเป็น Micro USB นะ จบชีวิตง่ายดาย นี่แหละทำไมคนถึง raise fund เยอะขนาดนี้ เพราะราคามันเท่านี้เองครับ ปุ๊บ ไม่ถูกแต่ไม่แพงเลย ออกไปนอกบ้านนี่เลยฮะแบบนี้เลย ง่ายๆเลยห้อยกุญแจนะครับ และคุณก็มีสายชาร์จที่เรียกว่าครบอ่ะ อันนี้ผมชอบจริงนะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นแม่งนี่คือ1 Product เองนะ มีเยอะมาก ตัวนี้นะ ตัวเดียวอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวเถิบที่ให้กราฟิกทำงานก่อนนี่ คุณมีตัวนี้ตัวเดียวนะ คุณสามารถชาร์จได้ตั้งแต่นี่เลยฮะ ดูนะแล็ปท็อป power bank ชาร์จในรถ ชาร์จ speaker จิ้มกับเราเตอร์ จะเป็น iPhone 5 iPhone 6 7 8 10 11 12 iPad O Android Phone O Windows Phone Samsung S8 OnePlus Google Pixel แล้วก็ USB Phone ต่างๆ โหแม่งชาร์จได้ทุกอย่างจบจริงกว่านี้มีนี่เลยโอ้โห มีสีให้เลือก ผมชอบสีดำสายมันตรงนี้ดูครับ ดูความทนทานของมันนะ คือประมาณว่าถ้าจะดึงให้ขาดเนี่ย แม่งทำไงก็ดึงไม่ขาด แม่เหล็ก 2 อันเนี้ยมันเป็นแม่เหล็ก N52 นะครับ มันมีระบบการหลุดด้วย แกะแม่เหล็กยังไงก็ไม่ออกหรูหรา Luxury เดส <laughs> ขอโทษ ได้อยู่ในมือแล้ว มามาเมียมั่วเจ๋งชิบหายเนี่ยโคตรชอบว่ะตะกี้นะครับ Incharge 6 แต่ถ้าคุณจ่ายเพิ่มอีก100 200 เนี่ย คุณได้นี่ฮะ Incharge 6 Max Incharge 6 Max นะครับ นี่เลยเปิดออกมา นี่นะครับ Incharge 6 Max นะครับ เหมือนกับตั้งกันทุกอย่างเลย แต่ทั้งหมดคือตะเกียบที่เราเห็นเนี่ย มันมีความยาวให้ไงเนี่ย บางคนก็ชอบแบบนี้ ยาว 1.5 เมตรนะครับ ผมแม่งทำไมเพิ่งรู้จักสายนี้วะแม่งไปซื้อสายอะไรเป็นพันมาห่วยๆกิ๊กก๊อก นี่คือสายแบบคุณภาพที่แบบไม่รู้จะดีกว่านี้ยังไงแล้วนะ ไม่อยากจะพูด คลิปนี้ยาวได้นะครับ อยากเล่าให้ฟังนะ สายของมันตัวนี้นะครับ มันคือเป็นสายเคเบิลที่มีฝาครอบใยไนลอน ซึ่งช่วยเพิ่มความทนทานในการเสียดสีได้อย่างมากครับ เนี่ยจริงชอบมาก อะไรคือต่อไปปุ๊บ swipe screen เรารู้จักเจ้า Incharge 6 นี้ไปแล้วนะครับ มันเจ๋งยังไงก็ตามเนี่ยนะ แต่ตอนนี้นะฮะ มัน on steroid ครับ มีอีกรุ่นหนึ่งออกมานะฮะ นั่นคือ Incharge X ตัวนี้ครับ Incharge X นี่เอง มันมีความเหมือนและแตกต่างกันนะฮะ กับ Incharge 6 นะครับ คือมันสามารถชาร์จได้ 6 แบบเหมือน Incharge 6 เลย เป็น Product ที่คนมา raise fund นะฮะ ถึง 20 กว่าล้านบาทเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันแพงกว่า Incharge 6 ประมาณ 200 บาท ที่มันแพงกว่าคืออะไร มันใหม่กว่า มันใหม่กว่า เพราะมันสามารถ fast charging ได้ครับสำหรับบางคนที่มองหาสายเคเบิลที่สั้นๆ transfer data ชาร์จได้ ตัวนี้พัวได้ถึง 60 วัตต์เลย แล้วมันพัฒนาคือตัวเก่าเป็นแม่เหล็กแข็งแรงอยู่แล้วนะ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่เป็นแม่เหล็ก แต่มันเพิ่มตัวนี้มาครับ ตัวตรงตูดตัวเนี้ยที่ล็อกไว้ แล้วค่อยเป็นแม่เหล็กอีกทีหนึ่ง มันคือ secure มากปลอดภัยโคตรๆสายนี่นะครับ ก็มีการพัฒนาแข็งแรงเหมือนเดิมนะฮะ แต่มีpattern สวยขึ้นนิดนึงนะครับ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน Black Navy แล้วก็ Gold และ Incharge X Max นี่นะครับ มัน fast charge ได้ถึง 60 วัตต์เลยนะ มันก็มาในแบบ 1.5 เมตร แบบยาว เขาบอกนะครับว่าสามารถชาร์จได้สูงถึง 100 วัตต์เลยนะ ผมเปรียบเทียบให้ดูเห็นไหมครับว่าใช้ Incharge X เนี่ยกับอะแดปเตอร์ที่มีพลังแรงสูงนะครับ กับสายชาร์จและอะแดปเตอร์แบบธรรมดา เห็นไหมครับว่า fast charge มัน fast กว่าจริง ๆ เลย เร็วมาก ๆ เร็วโคตรๆเห็นไหมฮะ เป็นสายชาร์จที่รองรับ fast charge เร็วที่สุดในโลกอันหนึงเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Rolling Square Incharge X ตัวนี้ Product นี้เอาไปเลย ผมให้เต็ม 10 เลยเป็น perfect อันหนึ่งเลยของสายชาร์จครับ อ่ะสายชาร์จเดี๋ยวมีอีก อันนี้ขอเป็นอะไรที่ไม่ใช่สายชาร์จบ้างนะฮะ เป็นที่ชาร์จละกันเต้า <laughs> นี่เลยครับ TAU สโลแกนของอันนี้นะฮะ the power bank that you will actually use power bank ที่คุณน่าจะได้ใช้จริงๆว่ะ พี่มังนี่นะโรคจิตมากเลยนะ ผมเนี่ยมี power bank แบบทั้งบ้านนี่แม่งแบบจะ100อันแล้วมั้งเนี่ย แต่ตัวนี้อ่ะของสวิส คนสวิสจะดีไซน์ power bank ได้เจ๋งสักแค่ไหนนะ เฮ้ย นี่ครับ มีแท่นชาร์จด้วย แท่นชาร์จตรงนี้นะครับ เป็นแม่เหล็กนะฮะเงี้ยดูนะดูติด ตรงเหล็กๆข้างบนนี้นะครับ เป็นที่คล้องกุญแจ เฮ้ย นี่มันเรียบง่าย มันเล็กมากเลยอะไฮไลท์ของมันอยู่ตรงนี้ครับ สายของมันอยู่นี่ครับ นี่คือ USB-C นี่คือ iPhone เล็กมาก ๆ เลยนึกว่าตลับลูกอมอ่ะ มัน 1,400 มิลลิแอมนะฮะ มันไม่สามารถเต็มได้ทั้งเครื่องแน่นอนนะครับ แต่มันเวลาที่คุณต้องการแบตสำรองเนี่ย แม่งช่วยชีวิตได้ บางคนเขาคิดว่า เอ้ย อยู่ดีเราก็ต้องลืมพกแหละ เขาเลยทำในรูปแบบที่ใส่กุญแจได้ นี่คือคอนเซปต์ของเขากลับบ้านมาทุกวันเนี่ย เราอาจจะใช้ power bank ไป ในตูดจะมีที่ชาร์จแบบนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ยมีที่ยึด มีน็อต มีตัวเบ้าอย่างเงี้ยมาให้ด้วยนะ อ่ะ สมมุติว่ายึดกับผนังไว้ง่ายๆ ข้างล่างก็จิ้มไฟไว้ กลับบ้านมาปุ๊บพวงกุญแจห้อยก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งจิ้มนี่เลยพัว นี่ครับ มีสีขาวด้วย บอกหรือยังว่าเจ้าตัวเนี้ย 40 กรัม 40 กรัมนี่เบามากนะครับ มีเหมือนไม่มีพกได้ตลอด เพราะว่าอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับ ออกแบบดีไซน์ดีนะ ผมไม่เคยเห็นแบบนี้เลยว่ะ ไอ้ power bank ตัวนี้นะฮะ มีคนมา back ประมาณ 25 ล้านบาทเลยนะ แล้วได้รางวัล CES Award ด้วยเป็น Most Innovation ปี 2021 ด้วยครับตัวนี้ โอ้โห เจ้า TAU นะครับหรือ TAU เนี่ยนะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับยังไม่วางขายในประเทศไทยนะ เดี๋ยวเดือนหน้ามาแน่นอนนะครับ ติดตามใน Facebook Rolling Square Thailand ได้เลยว่ามันมาเมื่อไหร่นะครับ ไปหาซื้อกันได้ ของ Rolling Square เนี่ยผมเรียกว่ามันเป็นแบบของร้อยล้านอะ product ที่แบบเล็ก ๆ ที่มีคนมารอเป็นร้อยร้อยล้านเลยรวมๆกันทุกด้านเนี่ย ต่อไปมาจากฟุบเรากลับมาเรื่องสายชาร์จกันต่อดีกว่า ผมจะให้ดู Incharge Pro นี่ฮะ Incharge Pro นี่คือ Incharge Pro นะครับ แบบแรก แบบที่ 2 แบบที่ 3 แบบที่ 4 คุณเคยเป็นไหม เป็นอะไรวะ เป็นอะไร เป็นบ้า นี่ฮะ คือไอตัวเนี้ยที่เราเห็นเนี่ย อันนี้คือ USB-C to Lightning อันนี้คือ USB to USB-C อันนี้คือ USB-C to USB-C อันนี้คือ USB to Lightning ตัวเนี้ยสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วว่าต้องการอะไรสำหรับคนที่รู้จักตัวเองดีที่สุด ก็นี่เลย เป็นพวงกุญแจ มันก็จะเล็กลงเบาลง ไม่ต้องไปพกทีเยอะแยะ Incharge 6 เขามีออกมาใช่ไหมเพื่อที่จะตอบโจทย์คนที่แบบต้องการแบบ Swiss Army Knife Swiss Army คือที่มันแบบมันเป็นมีดใช่ไหมแล้วมีทุกอย่างเลย มีดทุกอย่าง ผมเชื่อว่าบางคนที่ไม่อยากได้ Incharge 6 เนี่ยต้องการสายที่แบบตัวเองใช้ประจำเลยก็อันนี้ก็เหมาะเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ชาร์จแบตนะครับ สายของ Rolling Square มัน sync ได้ด้วยนะครับสำหรับ Incharge Pro นี่นะครับ นอกจากที่ผมได้พูดไปแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าสายชาร์จตัวนี้มันยังมีจุดเด่นในเรื่องของไซส์มาด้วยครับ ถ้าพูดถึง Incharge Pro ต้องนึกถึงความเล็กครับ Product อื่นๆของ Rolling Square นะครับ มันเล็กแล้วนะ แต่เจ้าตัวนี้ Incharge Pro จะเล็กที่สุดพกพาสะดวกที่สุดด้วย นี่เลยเทียบไซส์ให้ดู ไม่แบ่งใครเลยจะใช้คนเดียวให้หมด ดีมากสายนี้ดีมากพรีเมียมสุดๆ คือวันนี้แบบถือว่าพูดเยอะที่สุดของการรีวิว product ของค่ายใดค่ายหนึ่งเลยนะฮะ ปกติถ้าของที่มันไม่น่าสนใจผมขี้เกียจพูดไง อันนี้มันแบบมันน่าสนใจแล้วผมชอบจริง มาเล่าให้ฟังกันนะฮะ Incharge Pro นะครับโปรเนี้ยมันถูกคิดค้นมาแต่ปี 2015 นะครับ ยังขายอยู่ถึงตอนนี้นะ มันขายได้เป็นล้านชิ้นนะคิดดูดิครับสำหรับคนที่สั่งสายชาร์จตระกูล Incharge หรือแบตสำรอง TAU เนี่ยนะครับ ก็จะได้packaging แบบ Eco Friendly นะ มันเป็น Product ของยุโรปไง เพราะฉะนั้นนะยุโรปเนี่ยต้องมีน้องเกรตาคนเนี้ยใช่ปะคนเนี้ยเขาเอาจริงนะ เราต้องช่วยกันลดโลกร้อนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อหน้าร้านก็จะเป็นแบบตัว Retail Packaging ออนไลน์สั่งมันจะได้กล่องแบบนี้นะครับ ช่วยกันทุกคนช่วยกันครับ วันนี้นะครับผมจะมีหูฟังอันนึงนะ ที่เรียกว่าดีไซน์สวยชอบเลยล่ะ ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อน นี่ครับปุ๊บ Hyphen 2 Hyphen 1 กับ Hyphen 2 เนี่ยนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่มีคนมา back รวมๆกันเนี่ย เกือบ100 ล้านบาทเลยนะ แต่ที่ผมเจ๋งกว่านั้นคือนี่ครับ ตัวนี้คือสีขาวคือตัว Limited Edition ผมบ้าความเป็น Limited Edition อยู่แล้ว ตัวนี้นะครับ ที่เมืองไทยเนี่ย มีอยู่จำนวนไม่เยอะเลย น้อยมากๆ อาจจะหมดแล้วก็ได้ที่ดูอยู่นะครับ ลองไปเช็คดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะฮะ ในโลกนี้นะครับ มีพันตัว มีพันชิ้นนะฮะ ตอนนี้เหลือแค่เมืองไทยอยู่ไม่กี่สิบชิ้นนะครับ ราคามันเท่านี้ครับ ปุ๊บ ผมชอบจริงๆ สีขาวเนี่ยแม่งสวยชิเป่งเลยเนี่ยดูนี่ ดูสิ สีดำเนี่ยผมว่าขายดีมากๆนะครับ เฮ้ยมันแบบมันดีไซน์ดีว่ะ อยากให้เห็นจากมุมผมมากเลย เฮ้ยมีสติกเกอร์ให้อ่ะหล่อมากเท่ดูเคสนะมันดำก็จริงนะแต่มันออกเทาๆนะมันเท่มากเลยอ่ะดูสิฮะนี่มันเป็นแบบเหมือนเทากับดำด้านอย่างเงี้ยดูสินี่ครับเวลาชาร์จก็นี่เลย ปิดฝา นี่นะครับ Hyphen สีขาว Limited Edition นะครับหล่ออ่าฮะเชื่อมต่อกันอยู่โอ้ดีไซน์สวยนะครับสามารถ wireless charging ได้นะครับเจ้าตัวนี้มันสามารถเช็คแบตเตอรี่โดยการที่ tap ข้างๆได้ดูนะฮะอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยแปลว่าแบตเกือบเต็มอยู่นะครับ ถ้าเป็นสีอื่นก็แบตต่ำลงไปนะครับ Hyphen 2เนี่ยฟังได้ประมาณ 36 ชั่วโมง ขึ้นเครื่องบินด้วยนะ โอ้โห ทั้ง flight ไปกลับ มันไม่ใช่รอบเดียวหรอกคงฟังปุ๊บหมดแล้วมาชาร์จนะฮะ มันใช้ Qualcomm นะฮะ Qualcomm chipset นะครับ มันดีไงรู้ไหม มันเป็นหนึ่งใน chipset ของ Bluetooth 5 นะครับ คือเสถียรและกระทัดรัดที่สุดที่เคยทำมาโดย Qualcomm เลยเขาว่ามันมี in-ear ให้เลือกหลายไซส์หลายแบบมากนะครับ เฉพาะสีขาวเนี่ยมี 2 สีด้วยนะครับ มีขาวและดำคุณภาพของไอตัว earbud ตรงเนี้ยไอตัวซิลิโคนพวกเนี้ยที่เขาใช้เนี่ยใช้ตัวที่แพงกว่าเก่า 3 เท่าเลย ก็ Full Touch Control นะครับ ไอตัว control อยู่ข้างบนนี้ 2 อันนี้นะฮะ นี่นะฮะ มัน control อีกครับ แตะทีนึงเล่น แตะ 2 ทีปุ๊บปุ๊บเพลงไปข้างหน้า ทางนี้ปุ๊บปุ๊บเพลงไปข้างหลัง แตะทีเดียวหยุด แต่ถ้าอยากจะเร่งเสียงเนี่ยกดค้างไว้ตืดแล้วฟังอยู่อยากจะลดเสียงกดค้างด้านนี้ค้างปืดอยากจะสั่งอะไร Siri What time is it ตี 3ไอ้บ้า โอ้โห กันน้ำได้ระดับ IP55 นะครับ โอเคเลย กันฝุ่นกันละอองน้ำเนี่ยนะครับ นี่ฝนตกฝนตกไม่ต้องกลัวฉีดไปเลย เคสเคิร์ฉีดด้วยอะ นี่นะครับ เสียงเป็นไง พังยัง ไอ ear tip เนี่ยมันมีให้เลือกหลายแบบนะครับ การที่มันมีโฟมข้างในเนี่ย มันช่วย advanced noise cancellation เนี่ย ฟังแล้วมันแบบอยู่ในโลกส่วนตัวมากๆแต่มี 3 สีนะครับ ขาวดำแดง ที่ฟังมานะครับ เสียงค่อนข้างดีทีเดียวแหละ เฮ้ย คุณภาพเสียงดีกริบมากเบสก็นั่น เฮ้ยแต่เสียงดีว่ะ ไม่ได้ดังหูแตกคุณภาพมันคมมันกริบมันแบบมันหวาน เสียงแบบ นี่นะครับ โลกของ Rolling Square โอ้โห นี่เป็นรีวิวที่นานมากยาวมากเลยนะ แต่ผมรู้สึกอยากจะเล่าให้ฟังนะเพราะเป็นโลกที่แบบจากสวิสมาเป็นของที่แบบว่าเก๋มีดีไซน์ ทุกชิ้นออกมาเนี่ยแบบแม่งมันต้องเจ๋งมันต้องดี และทุกอย่างที่เขาเห็นมาเนี่ยมันเป็น raise fund หมดเลยนะ มีคนเข้ามาจับจองก่อนบางตัวใน50 ล้าน บางตัว 20 ล้าน แล้วคนที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายที่เป็นทางการก็คือนี่ครับปุ๊บเป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายนำเข้ามาที่เดียวในประเทศไทยเลยนะครับ ต้องบอกจริงๆว่าของดีๆแบบนี้ก็แนะนำกันนะ ของดีๆเหล่านี้นะฮะปุ๊บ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 ใส่ในลิงก์ข้างล่างเลยว่าพัวเดี๋ยวไปดูใน description ข้างล่างนะครับ มีลิงก์ให้ดูว่าใครอยากได้อันไหนนะครับ ผมแนะนำเกือบทุกตัวแหละ น่าสนใจทุกตัวสำหรับวันนี้ลาก่อน ไม่ไหว ไปแล้วครับ สับไข่ให้ด้วย
ฝากกดไลค์ สับไข่ให้ด้วยนะคะ
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู